ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ถือว่าถึงกลางสัปดาห์แล้วนะคะคุณผู้ชมเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมากน้อยแค่ไหนคะดูแลสุขภาพตัวเองดีหรือเปล่านะคะถ้าหากว่ารู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยแล้วก็อยากจะดูแลให้ดีขึ้นนะคะวันนี้เก๋มีเคล็ดลับมาแบ่งปันค่ะแนะนำแขกรับเชิญของเก๋ค่ะคุณตอค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณตอดูแลทั้งตัวเองแล้วก็ดูแลทั้งคนที่เรารักด้วยนั่นก็คือคุณพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีประสบการณ์ที่อยากจะมาแบ่งปันกันเลยแล้วก็ คุณพ่อเนี่ยก็เป็นเคสที่อาจจะเหมือนกับคุณพ่อของหลายๆคน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรื่องของโรคภัยคงไม่มีใครอยากเป็นนะคะอย่างตัวต้อเองเนี่ยถ้าสมมติต้องเข้าออกโรง
ค่ะ ค่ะ
พยาบาลบ่อยๆก็ไม่มีความสุขถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นเกิดขึ้นกับคนที่เรารักอย่างคุณพ่อของเราเนี่ยต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆเราก็เป็นทุกข์ค่ะ
ค่ะ
คือคุณพ่อต้อเนี่ยก่อนหน้านี้ใช้ชีวิตปกติมีความสุข
อืม
เป็นผู้ชายท้วมๆที่ชอบทานอาหารหวานๆ
Enjoy eating <laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะข้าวเหนียวทุเรียนนะคะมะม่วงนะหรือจะเป็นลอดช่องคือมีความสุขก็เป็นอย่างนั้นไปปกติแต่พอคุณพ่อเนี่ยเริ่มอายุมากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
เริ่มมีอาการค่ะแกก็บ่นว่าแกเริ่มเหมือนคันตามตัวนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนชาตามปลายมือปลายเท้า
อืม
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าก็คงเป็นเรื่องปกติแหละ
เรื่องของคนสูงวัยอะไรอย่างนั้นค่ะ
ใช่ค่ะก็เชื่อว่าลูกหลานทั่วไปบางทีเราก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาตาเริ่มพร่ามัวแกบอกแกมองอะไรไม่ค่อยชัดละเราก็อ่ะสงสัยจะเป็นโรคคนแก่แต่ที่สังเกตก็คือแกจะเดินเข้าไปเข้าห้องน้ำปัสสาวะเนี่ยค่อนข้างบ่อย
อืม ค่ะ
เรากลัวแกล้มนะคะเราก็จะสังเกตดูเอ๊ะทำไมคุณพ่อเข้าห้องน้ำบ่อยๆจนมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคือต้อก็เดินเข้าห้องน้ำต่อจากคุณพ่อนะคะปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือมดนะคะมาตอมปัสสาวะ
ค่ะ อืม โอ้ยค่ะ
ก็คือหยดที่หยดอยู่ตามพื้นเยอะเลยนะคะเราก็เอ๊ะแปลกจังเลยอะเกิดอะไรขึ้นนะคะคิดว่าน่าจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับคุณพ่อของเราแล้วล่ะก็เลยพาท่านไปโรงพยาบาลนะคะพอตรวจเช็คร่างกายแล้วเนี่ยก็รู้ว่าท่านเนี่ยเป็นโรคเบาหวาน
อืม ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อืม อ๋อเบาหวาน
ค่ะคุณพ่อฟังก็ใจเสียนะคะทีนี้เวลาจะทานอะไรแต่ละอย่างเนี่ยเราจะต้องระวังมากขึ้นแล้วก็ต้องซื้อเครื่องตรวจเช็ค
ค่ะค่ะ อืม
เลือดที่จะเช็คผลน้ำตาลในเลือดเนี่ยมาไว้ที่บ้านเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ต้องเช็คเช้าเช็คเย็นดูว่าทานอะไรนิดเดียวค่ะเวลาขึ้นสูงก็น่ากลัว
ค่ะ
ทานยาไปบางทีเวลาลงต่ำเกินไปเนี่ยจะเป็นลมจะหน้ามืด
อืม
ก็น่ากลัวอีก
ได้ยินว่าตาพร่าแสดงว่าเบาหวานนะขึ้นตาขึ้นตาอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะอืม
ค่ะเริ่มที่จะอันตรายมากทีนี้คุณพ่อก็ใช้ชีวิตไม่ค่อยมีความสุขนะคะ
ค่ะ
คืองานเนี่ยก็ต้องทำน้อยลงเราก็หยุดงานพาท่านไปโรงพยาบาลต้องดูแลท่านท่านก็รู้สึกว่าเหมือนกับแหมเป็นลำบากหรือเปล่าลูกต้องหยุดงานแล้วตัวท่านเองก็รู้สึกเป็นทุกข์ทานอะไรก็ไม่อร่อย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา
ต้องเลือกทานอะไรแต่จืดๆค่ะก็ใช้ชีวิตไม่มีความสุขเหมือนแต่ก่อนเราก็หา
ค่ะ ค่ะ
หนทางอะนะคะ
อืม
ก็เลยมาเจอกับผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านสมุนไพรจีน
ค่ะ
ทีเนี้ยเราเคยศึกษามาว่าสมุนไพรจีนจริงๆมีมานานแล้วนะคะแล้วเราก็ได้ยินชื่อของถั่งเช่ามานะคะซึ่งถั่งเช่าในสายพันธุ์ทิเบตเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นสายพันธุ์ที่ดีมากเราก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจค่ะ
ถั่งเช่าเสริมเข้าไปกับยาที่เราไปหาคุณหมอพูดง่ายๆอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นการดูแลควบคู่กันไปแล้วพอคุณพ่อดีขึ้นเราก็รู้สึกดีใจด้วยเพราะว่าแกก็กลับมาเรียกว่ามีความสุขใช้ชีวิตได้อย่างปกติมากขึ้นออกกำลังกายเบาๆเดินนะคะแล้วก็ขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเห็นคุณพ่อใช้ชีวิตมีความสุขทานอาหารอย่างมีความสุขมากขึ้นเราก็รู้สึกดีค่ะ
อื ม อืม ค่ะ ค่ะ ในตอนที่เราเลือกถั่งเช่าเนี่ยเข้ามา มีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพร่างกายเนี่ยนะคะระยะเวลาที่เราสังเกตเห็นเนี่ยมันนานไหมคะว่าคุณพ่อแบบเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนี่ต้องแบบรอนานหลายเดือนไหม
ไม่นานค่ะแล้วแต่อาการของคนส่วนใหญ่ก็ประมาณทั่วๆไปอะนะคะเดือนสองเดือน
ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณต้อเหมือนกับซีเรียสเหมือนกันนะคะอาการค่อนข้างใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะค่ะก็ประมาณสัก2-3เดือนเนี้ยค่ะก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงคือเราก็เริ่มเห็นละว่าระดับน้ำตาลเนี่ยคงที่มากขึ้น
ค่ะ 2-3 เดือน อืม
แต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยถั่งเช่าเนี่ยไม่ใช่แค่ดูแลในเรื่องของโรคเบาหวานอย่างเดียวนะคะมันเป็นการดูแลเหมือนกับเสริมภูมิคุ้มกันด้วยคือเราก็ดูแลคุณพ่อแล้วเรารู้สึกว่าดีขึ้นเราก็เลยให้คุณแม่แล้วก็ทั้งครอบครัวรวมถึงตัวเองด้วยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนแก่เนี่ยต้องระวังนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
โรคคนแก่มาทีเนี่ยมาเป็นแพ็กเกจเลยค่ะ ความดันหัวใจเบาหวานนะคะบางคนเป็นโรคไตอีกเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้คนที่เรารักเนี่ยต้องไปเสี่ยงกับโรคต่างๆเหล่านี้เราก็ดูแลค่ะ
<laughs> ใช่ อืม ค่ะดูแลแล้วก็ดูแลทุกคนได้ด้วยใช่ไหมคะเป็นการเสริมภูมิคุ้มกันอย่างเช่นแบบบางคนเป็นอะไรอะที่เป็นกันเยอะๆเป็นแบบแพ้อากาศตื่นมาแบบตอนเช้าจามอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้ช่วยได้ไห้มคะภูมิแพ้ช่วยได้ไหม
ค่ะ โรคภูมิแพ ใช่ค่ะโรคภูมิแพ้นี่ก็มีส่วนที่แบบช่วยได้ดีอย่างตัวต้อเองจริงก็เป็นโรคภูมิแพ้ด้วยถ้าตื่นมาแล้วอึดอัดหรือบางทีนอนไม่ได้นะคะหายใจไม่ค่อยสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็สำหรับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพเนี่ยคือดูแลได้ทั้งครอบครัวไม่ใช่แค่ตัวเราเองแต่คนที่เรารักด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการมอบสุขภาพที่ดีให้กับคนที่คุณรักอะค่ะ
ค่ะ